น้องกรเพิ่นอยากไปนำเขาเอื้อยอีกเลย เมื่อวานก็ไหล มื้อนี้ได้ยินเสียงรถลุงออก ลุงยีบลุงยีบไปหาลุงยีบแหม่ <laughs>
อยู่ในห้อง
สบายดีค่ะอยากไปนะ
ถ้าอยากไปโอเค
บายดีบายดีป้าลุน
ขายรอบหน้าแรงมาเกี่ยวข้าวเสร็จมันก็แพงกว่าเดิม มันก็แพงกว่าเดิมเพราะหายาก
7 โมงอันนี้
เตรียมตัวแล้ว ประมาณ เดือนปลาย เห็นบ่ นี่หน่อยก็ปิดเทอมอีกเนาะ
อันนี้อะไรสิงหากันยา
สิงหา
จะห่อวะ
สิงหา
ตุลาตุลาปี
เดือนกว่าๆนั่งนี่บ่น้อยโพดบ่
ออกมาดิ
ร้อยบางน้องนะคะลูก นะ มักสอนความคือหยัง มันก่อนจะบ่อยากลงตลอดนี่ น้อยเฮ้ย บาลังมือซื้อมือน่ะพัดใหญ่
ซื้อมาหนักใหญ่แล้ว
เออ บ่ผัดใส่คองไป ให้ป้า ผักกะแยงสิใส่ซะบัดนี้ใส่ถุงยางหิวเอาบ่ อ๋อตัว อย่าตัวน้องติอันน่ะ
เอาจะประสั่งน้ำหมดก่อน
ยังมึงอ่ะโลดแล้วสิป้าเมียนยังมันสิ
จะได้แบกอีกเมื่อตอนนั้นตัวเลย
อืม
แบกลงแบกขึ้นมาตอนนั้น
เอาพาลงติ เขาก็เอาสอบเดียวบ่
ที่แตกเลยนะถ้าเอาลงมาขึ้นมาตรงนั้นน่ะ สองสามรอบสามสี่ด่าน
แทนเทนนี่ เดินทางปลอดภัยนะคะ อีก เดือนกว่าเจอกันอีก
น้อยเอาเงินมาเติมน้ำมันเด้อ
ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินเลยเติมให้
เหลือขีดมันใกล้ขีดหนึ่งแล้วครับ
ไม่มีเงินเลย
ปิดไฟให้กูด้วย
อย่าเห็ดเอื้อยจิลูกอย่าเห็ดเอื้อย ลาลาละ
ไม่ดีเลยนะตีหัวนี่
เออเพิ่นอยากให้เอาหมวกเอาหมวกออกดู เอ๊ะจุบกันมันจุบกัน จุบมันน่ะไหม
เย้
ปากดูเพิ่น
เดี๋ยวสั่งคอน คนเดียวนะ
ลงมาซะลงมา
ลงมาอ่ะไม่ต้องไป
ท่าทางจะอร่อยมาก
ดันไม่ได้หรอก
ก็จะมาเปิดประตูแล้วก็ยังอยู่ในห้อง
ใช่ ตะอ้วนป่ะ
เอาขึ้นมาแล้วบ่ ก้อยเกอเด้ ซื้อไว้พอจิป้าเมียนในตู้เสีย
ขี่รถจับซ้ายเดี๋ยวนี้นะ จะย่าหรือสาง
สาว อยากไปทางอุบลอย่าไปนั่งนครชัยแอร์
มันอยากไปอุบลมันเป็นบ่อย มันไกลมันว่าไปทางกันนะ
ก็ไปเช้าไปอุบลก็ได้ ก็มีรถสุรินทร์มีแค่
จะทันไหมนี่จะเที่ยงแล้วนี่
บ่าย 3 โมง 4 โมง เที่ยงแล้ว
แล้ว บาทเบิดอะไรเอาหมดหรือยัง
ฮะ
อ๋อสิบ่ฮ้อนบ่นี่เนาะแต่ข้างหลัง
<laughs> อย่าเห็นแต่เอื้อย
กดตั้งหัวเลย
<laughs> ใช้โทรศัพท์มาแล้วบ่โทรศัพท์ ใช้สายใช้เชิด ยังสายเสือคือขางเดียว
ไม่รู้
มันออกแล้วได้นี่น่ะ
เอาไอ้ติ๊นดึงออกมาทำไม
มันออกแล้วข่อยไปดึง
อืม
หัวก่อนหน่อยปบอายแค่เอื้อย ไปปะกันเที่ยงประดำปะ ปะประดำเพิ่มมีแมวตาโลได้นี่มาได้มาได้ มาพี่ลูกมาพี่
ได้ไหม
โบมันบ่มีว่าแม่ว่าตัวแม่ว่าตัว มาเบิ่งโทรทัศน์ประดำพี่ เบิ่งโทรทัศน์ประดำได้แล้ว
บอกนี่มานี่
ฮะ
บอกนี่มา
ไปต่อยเลยเลยค่ะ มีสี่หาหน่วย ไปต่อยรถ โอ้ยไปจ้ะ ลุกขึ้นไหมลุกไป
แมว
มันบ่มีประดำว่าตัว มีแมวบ่ มีใช้บ่ได้มีเด้อลูก นี่มาเบิ่งดูโทรทัศน์ประดำเพิ่นนี่มึงเด้อ มานั่งเบิ่งโทรทัศน์ให้ประดำเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งนี่ ประดำเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งนะ หึ
แมว
บ่มีแมวลูก
ไอ้ลูกไอ้ลูก
<laughs> ฝนตกป้าตัว โอ้ยองค่ะ ฝนตกจ้าทุกคน ฝนตกลิน ไปใช้บ่ได้แล้ว ดูดิเปื้อน ฝนตก ໂອ້ ນອນຢູ່ພຸ້ນ ບໍ່ນອນປະ ໂອ້ ນອນກິນຈຸຢູ່ບ່ອນປ່າ ແລ້ວຊັ້ນກະບໍ່ຢູ່ ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ນອນດີໆ ໃສ່ແມ່ນເດ້ລູກ ແມ່ນເດ້ ຈັບນ້ອງນີ້ລູກ ເອົານ້ອງນີ້ ເອົານ້ອງຮຽນນຳ ຢາກຫຼິ້ນແຕ່ຊຸບເປີແມນ ໄຫ້ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ລຸງຮິບໄປປະຫຳທຳໄມ ໄປນ້ຳ ປະຫຳທຳໄມ ໄຫ້ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ເພື່ອຊິຍົວະໄດ້ ມານອນກິນຈຸ ຍົວະລົງຖຽງປ້າດຳ ເຂົາເອື້ອຍເຂົາອ້າຍເມືອເຂົ້າໂຮງຮຽນ ເມື່ອເຂົາເອື້ອຍເຂົາອ້າຍກໍມາອີກ ເດືອນປາຍ ຫຳຄິດຮອດເອື້ອຍນ້ຳບໍ່? ຫຶ? ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ມັນໃສ່ແມ່ນໜ້ອຍເດ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງໃບແນວກະ ໃສ່ບັກຫຼ້າແມ່ນໃສ່ລະ ໃສ່ບັກຫຼ້າແມ່ນໃສ່ລະ ຫຶ? ຫຼ້າແມ່ນໃສ່ດອກ ແມ່ນໃຫຍ່ນະ ພຸ້ນແມ່ນນ້ອຍ ນ້ອຍຈັງຫົວຈຸພຸ້ນ ດຶງລົງໃນເສື້ອນະລູກ ດື້ ໄປວັດວານນີ້ພະຍານລິງ
อะไรแม่
ລິງນ້ອຍ ຫຳເຫັນບໍ່? ມັນເຮັດຫຍັງລູກ? ເພິ່ນກິນນົມບໍ່? ເພິ່ນເຕັ້ນບໍ່ລູກ? ເພິ່ນເຕັ້ນແນວໃດ? ເອີ ມັນຈ່ອງໄມ້ເດ້ ມັນຈ່ອງໄມ້ ມັນຈ່ອງແນວໃດລູກ? ຫຳເຫັນຢູ່ ມັນເຮັດແນວໃດ? ມັນຂຶ້ນຍຸໄມ້ ຍິກຍິກຍິກ ໃຫ້ເພິ່ນຂໍກິນນົມບໍ່? ໄອ້ເທນເອົານົມໃຫ້ກິນບໍ່ ຫຼືໃຜເອົາໃຫ້ກິນ? ໃຜເອົານົມ? ອ້ອນເອົານົມໃຫ້ກິນ. ເພິ່ນກິນຢູ່ ເພິ່ນກໍກິນອີກ ແລ້ວເພິ່ນແລ່ນບໍ່? ເພິ່ນແລ່ນໄປທາງໃດລູກ? ມັນແລ່ນແນວໃດລູກ? ມັນແລ່ນແນວໃດ? ກະຕຸ້ຍກະຕຸ້ຍບໍ່ລູກບໍ່? ຮະ? ຮະ? ເພິ່ນແລ່ນແນວໃດຫຳ? ແລ່ນກະຕຸ້ຍກະຕຸ້ຍບໍ່? ມັນດື້ບໍ່ລູກ? ມັນດື້ບໍ່ລິງ? <coughs> ຮະ? ມັນດື້ບໍ່ລູກ? ແລ້ວບັກຫຳເຫັນຫຍັງແດ່? ຫຳເຫັນປາໃຫຍ່ບໍ່? ຫຳເຫັນປາໃຫຍ່ໃນໃສ? ເຊເວັ່ນບໍ່ລູກ? ຈັກໂຕບັກຫຳເຫັນນະ?
เห็นสีสองตัว ตำสลิงอันนี้ก็หนานี่ บาดเพเบิด หึ ในเซเว่นอันนี้ปลานะลูกเห็นอยู่ เอาลูกมาบอกดีๆ
มีบ่ปะเจ้ามีบ่
ดู
มึงตา
ฝนตกรินพี่น้องไอ้ต้น ออกนอกมาได้นะ นอนอยู่ในห้อง ชื่นใจ นี่จุ๊บนะ สั่งเลย สุอาแมน ตัวนั้นบ่ซื้อบักซอง ซื้ออีเซเว่น นี่ตัวซื้อบักซองนะ ตัวซื้อบักซองนะตัวนั้นลูก ใช้ตัวน้อยอีนะบ่ตัวน้อยอีนะ อยู่ใช้ลูกตัวน้อยๆอันเด้ หมูมันอยู่ใช้ นี่หมูมัน สิเก็บแล้วบัดนี้ เก็บที่นอนค่ะป้าเท็นไว้แล้วบัด เก็บที่นอนป้าเท็นไว้ ฝนตกพอดีไปเนี่ยพังพังพัง ห้ามไปเห็นลิงจักโตลูก ฮะ เห็นลิงจักโต เห็นอันที่สอง อุ้ยอย่าบังกล้องค่อย โอ้โหโทษทีพี่น้องโทษทีโทษที ใส่เฮ็ดหยังมัน ก่อน ก่อนหน่อย ยังกินหัวนะ สบายดีป่ะลุง ถ่ายคลิปเพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกัน เบิด เปิดกล้องมา สบายดีป้าป้าดูนไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ